ปัจจุบันยังมีผู้ป่วยอีกเป็นจำนวนมากที่รอคอยโอกาสและการช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนค่ะ โครงการทำดีทุกวันจาก ดีแทค จึงร่วมมือกับมูลนิธิสร้างรอยยิ้ม Operation Smile และกลุ่มเยาวชนนอร์เวย์ Kids Action for Kids ร่วมมือกันประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าส่ง SMS สนับสนุนโครงการควบคู่กับการจัดกิจกรรมระดมทุนที่ประเทศนอร์เวย์ เพื่อเป็นค่าผ่าตัดฟรีให้แก่เด็กไทยผู้ประสบปัญหาปากแหว่งเพดานโหว่โดยมีการแถลงข่าวเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นกิจกรรมของโครงการทำที่วันจัดดีแทคนะครับ ที่เราคงจะหาแล้วก็ดำเนินการในการที่จะมีส่วนร่วมทำดีทุกวัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผ่าตัดเด็กปากแหว่งเพดานโหว่นะครับ ก็คือการมอบโอกาสให้น้องๆได้กลับมามีรอยยิ้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ
กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการตอบรับอย่างท่วมท้นทีเดียวค่ะ เพราะมีผู้ส่ง SMS สนับสนุนกิจกรรมมากกว่า 1,600,000 ครั้ง โดยทุก SMS ที่ส่งเข้ามาจะมีมูลค่า 1 บาท ซึ่งโครงการทำดีทุกวันจาก ดีแทค จะนำเงินที่ได้ไปสมทบกับการระดมทุนของเยาวชนนอร์เวย์ สามารถแปลงเป็นค่าผ่าตัดปากแหว่งเพดานโหว่ให้แก่น้องๆได้ถึง 50 คน ตามเป้าหมายในปีนี้ค่ะ
ก็เราได้ร่วมมือกับเพื่อนๆอีกหลายคนนะคะ ในการทำโครงการนี้ เป็นเพื่อนสายวิทย์ด้วยกันนะคะ ทั้งหมด 2 ห้องเรียน มีจำนวนประมาณร้อยกว่าคนนะคะ ค่ะ ก็จะร่วมกันแบ่งเป็นกลุ่มๆทำงานเป็นกลุ่มนะคะ ในการแบบ เผยแพร่ในโรงเรียน ในชั่วโมงของอาจารย์แล้วก็จะมา จอยกันเกี่ยวกับการดำเนินการต่างๆนะคะ
ปลาบปลื้มและดีใจมากๆค่ะที่มีโครงการนี้มาช่วยเหลือน้องๆค่ะ ก็ดีใจที่สุดอะค่ะ ขอขอบคุณทำดีทุกวันจากดีแทคอะค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ว่ามีโครงการนี้ขึ้นมาให้ ก็ได้มีประโยชน์ต่อลูกด้วย แล้วก็ แบบดีใจมากๆที่เขายังทำโครงการนี้อยู่ ก็รู้สึกดีและขอขอบคุณด้วยค่ะ
Well, the first point I think that we've learned from the whole program is that you can, if you're a kid, any kid, any children, as long as they want to, with the right enthusiasm, as long as they stay with it, if they keep with it, they can do it. You don't have to be a big politician or a rich famous person to help people, other people. If the Thai children want to help, they can either join us, as one of our aims are to set up as many projects in as many provinces at as many schools as possible. But if they want to start their own, I think really use what they have, really think about the resources, come up with ideas, get together with friends, family, somebody you trust, and just start.
หวังว่าการช่วยเหลือผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ในครั้งนี้ จะเป็นแรงใจช่วยให้ผู้ป่วยทุกคนได้มีกำลังใจสู้ชีวิตต่อไปนะคะ และพวกเราก็จะได้เห็นรอยยิ้มของเด็กไทยอย่างสมบูรณ์แบบในวันข้างหน้าค่ะ โครงการทำดีทุกวันจากดีแทค